โดยโนเกียไอ้โบนัสออกไปโดยสามคนมีอายุขึ้นเยอะเลยครับ
พูดทำไม
โหดาว ก็เคลื่อน เดือนก็คล้อย หัวใจ แทบลอย แทบหลุด พี่อยาก จะตามไปพูด แต่ก็กลัวไปจุด เธอเจอ มังทอมันเหมือน กับกระต่าย ที่กำลังหมาย ดวงจันทร์ เมเล สยาแม่จอมขวัญเธอทำให้ฉัน คอยเกิด แม่สายเอ้ยสายสวัสดที่ตกเป็นทาส รักเธอ
ลิเก ศรรามน้ำเพชร กำลังรถเด็ดลิเก เด็ก ที่ยังนั่งรุ่นก็รุ่นเล็ก ยังเป็นพระเอกไม่ได้ หนูยังนั่งคอยแบงร้อยกัดขาด เหลือให้บนนั้นสักใบ
รู้จะพูดด่ากูไหมเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ร้องดัง
น้องพี่ อินมัว น้องคุณนายคุณนา ทุกคนที่มาโซเซ จะขออวยพรให้ แม่ครัวและจะให้ มีผัวที่เก่ง
ไอ้นี่ก็ไปเรื่อยครับ หาเรื่องให้แม่ครัวง่วงนอนไป
ร้องดีเหลือเกิน
โตมาเนี่ยกูรู้เลยใครเป็นตัวอะไร
เป็นตัวอะไร
ไอ้นี่นิ่งๆหวานๆเท่าไหร่จะเป็นพระเอก
ตัวพระเอกไอ้เนี่ย
ไอ้หนูเป็นตัวกวนส้นตีน
ตัวโกงเลยนะ
เออ
โอ้เขาเป็นเด็กแบบนี้
เมื่อกี้มึงกวักมือเรียกเขาเหรอวะ
เรียกแม่ยก
โอ้ไม่ยกเขาเรียกไม่ยกเขา
กวักมือเรียกแม่ยกด้วย
เอาดูดิเป็นใครรางวัล
ดูรางวัลใครดูด้วยรางวัล
ได้แล้วไปมึงไป
เอาไปไม่ยกมาแล้วให้ระวังตกล่อง
ได้
มาค่อยๆเดินให้ดี
เอาไปวางไว้
ดูล่องด้วยนะ
มึงแต่งตัวหน้าเล่นหมอลำว่ะ
ขอบคุณครับ
เดินให้ดีเดินให้ดี
หวัดดีด้วยเลยหวัดดีด้วย ขอบคุณครับมอบรางวัล
ขอบคุณครับ
แล้วไม่ต้องบอกเบอร์พ่อมึงให้คนดูล่ะ
เอามือ
อ๋อนี่ตัวแจกเบอร์
ขอบคุณครับ
เอามาช่วยมาจากไหนไม่ร้องเหรอ
พี่น้องมาจากทางจังหวัดชัยนาท
หวัดดีมันร้องสองตัวก็คุ้มแล้ว
ตกล่อง
ทางด้านนี้เอง
โน่นโน่น ไหว้เขาด้วย
อ้าว
นี่
โอ้
เกียร์นี่เกียร์
ยายเป็นข้าผู้เยาว์เหรอคะ
เกียร์ นี่ เฮ้ยไปไหนแล้วไปข้างในแล้วไง
เอาหลังทำไปที่ต่ำๆคนลิเกเดินลำบาก
ฉันอยู่กับพวกแกนะบางช่วยบางชไหนและน้องๆเนี่ยเจอมีความสุขดี
ทำไม มีอยู่แล้ว
และที่สำคัญมันสุขใจด้วย
เออ
เพราะตอนนี้ฉันบางช่อเนี่ยกำลังคิดถึงองค์หญิงเลตยาของฉันอยู่
อืม
คนอะไรก็ไม่รู้ รูปร่างก็งามหน้าตาก็สวยจิตใจยังมีเมตตาต่อคนอื่นอีกด้วย
โอ้
ฉันเนี่ยหลงรักเต็มๆเลยเพื่อน
อืม
นะ
กูคิดว่ามึงเหมือนแบบ โอ้โหนี่มา
โอ้ เฮ้ยเกียร์นี่เกียร์เฮ้ย
ทางโน้นนู่น
อ่ะเฮ้ย มึงจะไปไหนอ่ะ กูพูดเล่น
โดนหลอกซะแล้ว
แม่งหันรถกลับเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนน้อง
นี่นั่งนี่เลยมึงอะ
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
กูคิดว่ามึงอะคือเหมือนแบบ
ทำไม
กูรู้ว่าคนเรามันรักกันได้ถ้าเราแต่คือองค์หญิงเนี่ยเขาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แต่เราเป็นแค่ทหารปลายแถวอะคือมันต่างยศต่างศักดิ์กันนะเว้ยเพื่อน
ถูก
เออ
ไอ้เรื่องนี้ฉันคิดไว้แล้ว
มึงคือ
ฉันรู้
มึงไม่ต้องไปว่ามันหรอก มันเรื่องความรักเนี่ยมันจะมาห้ามใครเขาไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยถูกต้อง
อันนี้กูก็รู้
ถูกป่ะ รักกันรักกันชอบกันเนี่ยมันอย่างที่เขาว่าคนจะตกคนจะตายคนเราจะรักกันเนี่ยอะไรมันก็ห้ามไม่ได้
พูดถูก
ถูกไหมเพื่อน
พูดถูก
แต่ว่า มันอยู่ที่ความเหมาะสมไงข้าหลวงเปลวสีเขาก็ชอบมึง
เอาอีกแล้ว
ข้าหลวงเปลวสีอย่างเงี้ยที่จะสมน้ำสมเนื้อก็ที่เขาอยากจะให้มึงไปหย่อนมึงไม่อยากจะหย่อนแต่ที่เขาอยากจะให้มึงหย่อนมึงก็ไม่หย่อนวะ
มึงพูดถึงหย่อนอะไรเนี่ย
พูดยังไงวะ
ไม่รู้แล้วกูงงตัวเอง
นี่ พูดถึงเปลวสีเราบอกไว้เลยว่าฉันรักเปลวสีเป็นน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
อ๋อ
ก็เห็นไหมมาดักรอทุกวันเลย
เออ
ไปทางไหนทางไหนก็เจอ
เขาชอบมึงอ่ะ
แต่ฉันไม่ชอบฉันรักองค์หญิงคนเดียวนี่ในเวลาเข้าเฝ้าองค์สุมานะเดี๋ยวแวะตลาดซื้อเสื้อผ้าไปฝากองค์หญิงก่อน
อ๋อ อืม โอ้
อาจจะเป็นสิ่งของเล็กน้อย
องค์หญิงก็มีเยอะแล้ว
เอาแต่ฉันอยากซื้อนะ เพราะความรักปักใจ เอ้ยปักใจ ใครจะเข้า จับหา แม่สาว เจ้าเลตยา ไป
ไปหมดนี่เลย
ไป
มาไว้มาไว้
คนเรามันรักกัน
พบกับศิลปินฝ่ายหญิงอ้าวใครอ่ะ อ๋อน้องเค้กเจ็ดสีครับ จำไม่ได้หยุดไปหลายคืนเนี่ย
โอ้โห มาเป็นนางสาวไทยเลยเป็นไง
บิดเป็นเลขแปดอาราบิกเลย เฮ้ย มาทำไมเนี่ย
ตายแล้วหน้าบ้านเลยวันนี้
ก็หามาช่าสิ
อ๋อมาหาบางช่อ
เฮ้ย
โอ้โห
จะทำไงดีเนี่ย
หน้าบ้านเลยวันนี้
นี่พวกมึงเลี้ยงกุมารกันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่กุมาร
น้องชายพี่เอง
โอ้
น้องสีมีธุระอะไรหรือเปล่า มาดักรอหน้าบ้านเลยวันนี้
ก็วันนี้ไปเมื่อวานไปหลังเมืองไม่เจอใช่ไหม วันนี้ก็เลยมาหาถึงบ้านเลย
จ้า
เห็นไหมเขารักมึงเนี่ย
มันชอบจัง มันชอบรู้หรือเปล่า
ปล่อยคุยต่ำจัง
ว่าแปลวสีเนี่ย
จ้า
คิดถึงบางช่อ
จ้า
ตายแล้ว บางช่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่สบายหรือเปล่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าบางช่อ
ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ดูสิหน้าเหี่ยวเชียว
อ้าวแมวสี
เฮ้ย
ไอ้ช่ออยู่ข้างบนข้างล่างน้องไอ้ช่อมัน
โอ้ มันหน้าหนาว
อะไร
มันสบาย
อะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่มึงจะไปคุยกับเขามา ห่างๆเขาไว้เลยห่างๆเขาไว้เลยเขาไม่ชอบมึง อะไร
นะ
แหมอยู่แค่นี้ทำหน้าคว่ำจะตบแม่มเลย
เดี๋ยวก่อนไง
ครับ
ไงคือใครจ๊ะ
คุยกับน้อง
พี่น้อง
ฮะ
น้องผู้หญิงผู้ชายจ๊ะไหน
น้องเป็นน้องผู้ชาย
น้องผู้ชาย
ครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจอนฮะ
เออ ไม่มีน้องเยอะ
ไอ้จอน
เจ้าสีนี่ถ้าไม่มีธุระกับพี่นะพี่จะรีบไปเข้าเฝ้าโมสุมาเจ้าสีก็รีบไปเข้าเฝ้าได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิมาช่อ ถามอะไรหน่อยเถอะ
อะไรอ่ะ
มันช่อ ว่า
อ้าว ด่าทำไม
พี่โง่เรื่องอะไรเนี่ย
หน้าด้าน
อ้าว
ไม่อายเขาบ้างเลยเนี่ยมายืนดักรอเขาทุกวันเนี่ยฮะ
มึงเดือดมึงด่าใครเนี่ย
ว่าใครเนี่ยไม่นี่เจ้าสี พี่ไม่มีเวลาว่างมากนะ นี่
ทำไม
ถ้ามีธุระต้องกลับไปพี่จะไปเข้าเฝ้าโมสุมา
เดี๋ยวก่อน มีธุระจะบอก
เรื่องอะไร
จะอยากให้พี่ทำผัว
เฮ้ย บ้าแล้วเจ้าสี
ทำไมพูดง่ายอย่างเงี้ยเพชร
นั่น นั่นไง
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
อย่าเล่นแบบนี้นะไม่ชอบนะ
อีกา
หนาวแล้วอะ
กาอะไรนี่แต่งตัวตีกา
อย่ามัวอิดออดโอเอน้องนี้โอเค พี่คะ
ไอ้ตั้งใจร้องหน่อยดิมึงอะ
กูตั้งใจเต็มที่แล้ว
จะดันทำไมลูกไม่เอาเบลสิแน่ มึง
ผู้ชายยั่วยั่ว เป็นผัวของข้าเนี่ยยังดีสักว่า เล่นว่าว
อะไรน่าเกลียดเล่นเบ้าอะไร
ทุเรศมาก
เล่นร้องให้ดีนะ
ไม่ใช่ คือว่าหมายถึงว่าหน้าหนาวแล้ว ว่าวบนท้องฟ้า
ไอ้ว่าวจุฬาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ร้องให้มันขาดขาดหน่อย
มึงคิดทางไหนอะ
ทางคิดอย่างกูทะลึ่งใจห่าเลยแหละ
เฮ้ยทำไงดี
ยังดีสักว่าเล่นว่าว
ไม่ชอบนะ
เวลา แม่พี่ไม่สู้หดหัวมันงูแมวเศร้าแมว
โอ้โห เอว มันดูถูกอยู่ในท่า โอ้โหตบหดหัวเป็นงูเลยเหรอ
งูหรือไส้เดือน
ยูฮูยูฮูมาหาพวกงูพี่เหี่ยว
อะไรวะ ไอ้ชุดดำอะไร
อะไร
น้องอย่ามาเหี่ยว
อะไรวะ
อย่าลูกอย่าเดี๋ยวมันกินเอา
เดี๋ยวมึงโต มึงเตรียมตัวไว้ได้เลย
น้องอย่ามาเหี่ยวโอหัง พี่บอก พี่ถอยห่างๆเดี๋ยวจะมาเหยียบหางงูเห่าตอนนี้ไม่เอาเค้กอย่ามาอ้อนเดี๋ยวลิเกเลิกก่อน ค่อยเอา งูด้วยเอาใจเอาใจ เดี๋ยวผีไม่เอาอย่าเล่นแบบนี้นะ อย่า เบล เบล ไป ไอ้หนูใจกาลูกไป
อ้าวเฮ้